สวัสดีครับ วันนี้เอาชุด ฟังในบ้านนะครับสิบนิ้วร้อยห้าหกนะครับ ราคา แปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นชุดตู้ดอกเดียวนะครับ ตู้ซับดอกเดียวฟังบ้านนะครับ ซับสิบนิ้วนะครับ หน้าใส่ฝาอะคริลิกนะครับ ก็ เบื้องต้นก็จะมี แหลมนะครับ แหลมจานสี่นิ้วนะครับ แหลมจานสี่นิ้วสองดอก แล้วก็ กลาง หกจุดห้า สองดอกครับ แล้วก็ซับสิบนิ้ว แม่เหล็กร้อยห้าหกสองก้อน โครงหล่อครับหนึ่งดอก ก็แล้วก็มีปี ปีเจ็ดแบน แล้วก็ตัวรับบลูทูธนะครับ สวิตช์ ปิดเปิด ฝั่งซ้ายเป็นสวิตช์เปิดเครื่องเล่นนะครับ ฝั่งขวาเป็นสวิตช์เปิดไฟนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นไฟ สีเขียวกับสีฟ้านะครับ ซับสีฟ้าแล้วก็ ดอกเสียงกลางสีเขียวนะครับ สั่งตู้เป็นพื้นดำตัดสีเหลืองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ชุดที่เคยส่งก็จะเป็นชุดตู้ที่มีให้ แล้วก็มีตีนของตู้นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ทำเป็นมือยก แล้วก็เป็นรูระบายลม เป็นรูลมเข้าในตัวนะครับ สองฝั่งนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะทำเป็นปลั๊กเดียว ด้านในจะมีสวิตชิ่ง แล้วก็ มีแอมขับกลาง หนึ่งตัว แอมขับซับหนึ่งตัวนะครับ แอมขับซับนี่ สามารถดันได้อีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้านะครับ สั่งให้เพิ่ม เป็นชุด เพิ่มต่อซับได้อีกลูกหนึ่งนะครับ ต่อซับได้อีกลูกหนึ่ง แล้วก็กลางได้อีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพัดลมนะครับ พัดลมดูดออกมานะครับ ลมเข้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งสองฝั่ง แล้วก็ลมออกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นลมวน แล้วตอนนี้ก็เป็นขั้วบวกขั้วลบของระบบไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ หรือเป็นระบบไฟของแบตเตอรี่รถยนต์นั่นเองครับ ถ้าเราไปป่าไปไรไม่มีไฟเสียบนะครับ เราก็ใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับ พ่วงขันออกมาแล้วก็ใส่หางปลาคีบกับสายได้เลย ส่วนตัวนี้ก็เป็นปลั๊กไฟสองร้อยยี่นะครับ ก็ทำเป็นปลั๊กชุดแบบถอดได้นะครับ ถอดได้เลย ข้างบนก็เป็นฝาปิดเปิดเวลา service นะครับ เริ่มต้นก็จะประมาณนี้ครับผม เสียงนะครับ ก็มา test กันนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับ ก็เบื้องต้นเล่นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ปีเนี่ยผมจะตั้งไปให้กลางหมดเลยนะครับ อันนี้เชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่นะครับ ก็เล่นได้ทั้งบลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card แล้วก็วิทยุนะครับ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ไฟก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ตั้งไว้กับ switching ที่เขาตั้งมาให้เลยนะครับ switching ตัวนี้ใช้อยู่ สองร้อย peak นะครับ ร้านเขาแจ้งมาว่า สองร้อย peak นะครับ ไม่รู้ว่า peak ยังไงก็ตามที่ร้านเขาบอกมานะครับ switching สั่งมาไม่ได้ปรับไม่ได้จูนอะไร switching นะครับ มีแค่จูน power กลาง sub นะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ เสียงก็เวลาเล่นก็ตัวนี้เป็น volume เสียงกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น volume sub นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปรับแข็งอ่อนของ sub นะครับ เอาแบบให้เข้าใจง่ายนะครับ ส่วนจากกลุ่มนี้นะครับที่เหลือไปก็จะเป็นย่านความถี่ของเสียงกลาง ชอบแหลมชอบทุ้มก็ปรับนะครับ แต่ว่าส่วนมากผมจะปรับกลางๆไปให้นะครับ แล้วชอบแหลมชอบเบาชอบทุ้มหนักก็ไปปรับกันเอง เสียงนะครับโฆษณาแป๊บอ่า อันนี้ตัวนี้ผมปรับไว้ standard เลยนะครับ เสียงมันปรับสามารถปรับขึ้นได้อีกนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเอาเสียงประมาณสามสิบกว่านะครับ ที่จริงมันเต็มอยู่ประมาณห้าสิบ สี่สิบห้าสิบนะครับอันนี้ปรับไว้ให้ gain มันเลยนะครับ เปิดมาก็จะอยู่ประมาณสามสิบกว่า ให้มันเป็น standard มาเลย ส่วนโทรศัพท์ก็ปรับขึ้นสุดแล้วก็เอาลงขีดนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าชอบขนาดไหน แล้วก็ตัว pre นะครับ ผมจะตั้ง power เล่นไม่ให้เกินเที่ยงนะครับ ไม่ให้เกินเที่ยงเกินบ่าย ถ้าเกินนั้นก็จะมี limit ของดอกนะครับ อาจจะเสียงเบลอร์เสียงผ้าไปได้นะครับ ชุดนี้ผมตั้งให้ไม่เกินเที่ยงนะครับ นี่ก่อนเราฟังแล้วก็ปรับกลางฟังก่อนว่าจะฟังระดับไหน แล้วค่อยมนเบสตามนะครับ ลูกเบสมันจะกลมกล่อมครับ อันนี้ผมจะเปิดให้ฟังที่เก้าโมงทั้งสองนะครับ เบสเนี่ยถ้าฟังชัดก็กรุณาใส่หูฟังนะครับ เดี๋ยวปรับที่สิบโมงให้ฟังดู นี่ดอกขยับ อันนี้ระยะห้าเมตรนะครับ เสียงชัดไม่ชัด เบสแรงไม่แรงขึ้นอยู่กับไฟล์เพลงด้วยนะครับ ถ้าไฟล์เพลง mix มาชัดก็ชัด mix มาเบสแรงก็เบสแรงนะครับ เรา ปรับได้นะครับ ปรับฟังดูนะครับ ว่าเราชอบเสียงแนวไหนนะครับ พอดีเน็ตไม่ทันนะครับ หมุนอยู่ เอากลางลงนะครับ ปิด ก็จะประมาณนี้นะครับผมในชุดนี้ เป็นชุดสิบนิ้วนะครับร้อยห้าหกราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นซับสิบนิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ จะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ถ้าเล่นย้ายไปเล่นสิบสองนิ้วก็สิบสองนิ้วเริ่มต้น ซับสิบสองเริ่มต้นอยู่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ก็กลางก็จะอัพสเปคเป็นกลางเฟสปลั๊กให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกลาง เป็นกลาง หกจุดห้า ไว้ยี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้าเล่นแปดนิ้วเออถ้าเล่นซับ สิบสองนิ้ว กลางก็ขยับเป็น กลางหกนิ้ว แต่ว่าจะเป็นสเปคของ ดอกแปดนะครับ ก็คือหกนิ้วไว้สามแปดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เบื้องต้นคร่าวๆ วันนี้ก็เตรียมแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับ ก็ถ้าสนใจก็เบอร์โทรด้านล่างครับ หรือที่อยู่ต่างๆอยู่ท้ายคลิปนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกด ไลค์ด้วยนะครับผม มอบกำลังใจให้ ทางเรานะครับ ให้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปลง เพื่อเป็นประโยชน์ ต่อ ทางร้านกับทางลูกค้านะครับ สนใจก็ ทักแชทมาได้ครับ หรือโทรมาเลยนะครับ วันนี้ก็เตรียมส่งให้ลูกค้าครับผม สวัสดีครับ
Cari bebek kwek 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 Wa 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 we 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 we.
Jangan klaim mencintai, mudah beli mengingkari, aduh sakit hati ini.